ครับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้แรงคิงคือนะฮะหนึ่งในซีรีส์นินทาการ์ตูนเราจะมา ดูอันดับ ตัวละครขวัญใจแฟนๆบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับในเรื่องของ Hunter x Hunter นะครับ คราวนี้เป็น 20 อันดับนะครับเรามาดูว่าในยุคสมัยนี้นะครับที่เราอาจจะห่างหายจาก Hunter x Hunter ไม่ใช่เลย <laughs> ใช้คำใหม่ต้องบอก Hunter x Hunter อาจจะห่างหายเราไปนานนะครับแต่ว่า ความทรงจำดีๆที่มีต่อตัวละครที่เรารักนะมันเยอะซะเหลือเกินนะเรามาดูว่า 20 อันดับเนี่ย มีอะไรกันบ้างนะฮะสำหรับชาวอินเทอร์เน็ตใน ประเทศต้นตำรับของเขานะครับ อันดับที่ 20 นะครับนี่เลยครับโคมุงินะครับ เป็น ตัวละคร key หลักครับถ้าเกิดไม่มีนางนะครับ ภาค คิเมล่าแอนจะไม่สมบูรณ์ขนาดนั้นนะครับสุดยอดเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่กอบกู้โลกก็ว่าได้ด้วยนะ ด้วยความมุ่งมั่นและความเล่น กุนงิของนางที่เก่งซะเหลือเกินจนปัจจุบันนี้จะมีเกมกุนงิ มาให้เราได้เล่นกันแบบจริงๆแล้วนะเห็นก็มีการวางจำหน่ายนะฮะแล้วก็จะมีการจัดงานสอบฮันเตอร์อะไรนั่นอีกนะเดี๋ยวเราจะเอาข่าวเอารายละเอียดมาฝากกันละกันแต่มีทุกอย่างครับยกเว้นการ์ตูนให้ <laughs> ที่กลับมาให้เราได้อ่านไม่เป็นไร นะ กูว่ากูจะไม่วกไปเรื่อง <laughs> ผมขอโทษผมยกมือไหว้กราบขอโทษทุกคนทุกท่านด้วยจริงๆครับโอเคพอ ผมจะไม่พูดถึงอะไรแบบนี้อีกแล้วนะครับมาต่ออันนั้นก็มันมีทั้งเกมมีทั้งนู่นมีทั้งนี่ มันก็ดีใจอ่ะเราก็เป็นแฟนฮันเตอร์ถูกป่ะเราก็ดีใจอ่ะแต่เราจะดีใจมากกว่านี้ถ้าเราได้อ่านต่ออีกนิดนึงอะไรเงี้ยก็อยากให้อาจารย์แกหายไวๆนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับอะไรเงี้ย มา <laughs> เพราะเราห้ามไม่ได้เนี่ย อันดับ19เป็นไงโอเคครับนักเกิลนะครับ นักเกิลบายพอพูดถึงบายแล้วนึกถึงเพื่อนรักเราใน Elden Ring กันเลยทีเดียวไม่ เป็น hunter รักสัตว์นะครับ hunter รักสัตว์สัตว์รักเป็นคนใจดีนะฮะแต่ว่าเป็นคนแบบบ้าดีเดือดเป็นคนดูท่าทางดุๆแล้วก็เป็นตัวละครที่ใส่ชุดนักเรียนม.ปลายนะครับผมรู้สึกแบบ โอ้โห มึง <laughs> มาถึงแบบว่าอะไรขนาดนั้นมันเอาแบบชุดนักเรียนม.ปลายเนี่ยนะและทรงผมแยงกี้โหกูปวดใจเลยตอนแรกที่เห็นนะฮะแต่ก็รู้สึกว่าพอผ่านๆไว้ก็ชอบตัวละครนี้เหมือนกันนะครับ กับ stand ฮาโควา <laughs> เมื่อยังมา stand ในนี้กับความสามารถฮาโควาเลของเขานะครับ อันดับ18ครับ จินฟรีสนะครับผมเป็น ตัวอันนี้เผื่อใครที่ไม่ใช่แฟนฮันเตอร์เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับตัวละครตัวนี้เป็นพ่อของพระเอกนะเขาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเขาชอบไปงานเลือกตั้งครับพอดีทิ้งลูกทิ้งเมียฮะลูกก็เลยตามไปถึงงานเลือกตั้งแล้วก็ไปเจอกันที่นั่นนะครับ ล้อเล่น <laughs> ไม่ใช่ เป็นพ่อดีเด่นในเรื่องนะครับเป็นสุดยอด1ใน5สุดยอดฮันเตอร์ของโลกนะครับ เรื่องความเก่งเก่งมากอยู่แล้วความสามารถในด้านสมองและพละกำลังก็ใช้ย่อยเพราะว่าดูจากฝีไม้ลายมือการต่อสู้นะครับ ลูกตามหามาทั้งชีวิตนะครับแต่สุดท้ายเราก็ไปที่งานเลือกตั้งน่าจะดีเป็นการส่งเสริมให้คนเราไปเลือกตั้งด้วยนะครับอย่านอนหลับทับสิทธิ์ ไม่ใช่ เรียบร้อย <laughs> part นี้อันดับ17นะครับ อารุกะนะครับกับความสามารถในการเป็น นานิกะ อารุกะโซดิกนะครับความสามารถคือดราก้อนบอลนะครับขอพรอะไรก็ได้ นะครับโดยที่ ถ้าเป็นคนอื่นขอก็ มีการเหมือนจะต้อง เกิดสิ่งที่มันทับถมแล้วมันจะต้องไป ถมทวีกับคนที่ขอต่อไปต่อไปแต่ว่าคิรัวจะขออะไรก็ได้เลยนะครับไม่มีผลข้างเคียงใดๆดราก้อนบอลนะครับ เป็นเด็กผู้ชายครับซึ่งมีเคยคนที่รับไม่ได้ฮะกับการที่มีการระบุว่าอารุกะเป็นเด็กผู้ชายดังนั้นก็ต้องยอมทุกวิถีทางในการที่จะไล่ด่าทุกคนที่พูดความจริงว่าอารุกะเป็นผู้ชายก็เลยเกิด จุดปลองดองกันนะครับโดยผมเองนะครับผมก็เลยบอกว่าเอางี้ครับคุณก็คิดซะว่านานิกะมันเป็นเด็กผู้หญิงส่วนอารุกะก็เด็กผู้ชายเหมือนเดิมแค่นี้ก็สบายใจแล้ว โอเค ใช่ตระกูลโซนิกไม่มีลูกสาวแต่ อารุกะเป็นผู้ชาย เราเอาข้อมูลจากใน Data Book มาบอกเป็นผู้ชายกูโดนด่าด้วยไม่เป็นไร อันดับ16ครับว้าวตัวละครที่หนึ่งผมก็ชอบมากครับซินเวอร์โซดิกครับ ซินเวอร์โซดิกนี่เป็นพ่อของคิรัวนะครับเป็นคนที่รักลูกและถูกทางนะเหมือนจะตามใจลูกและเชื่อมั่นในสิ่งที่คิรัวจะทำหรืออะไรอย่างนี้ก็เหมือนแบบตามใจโอ้ลูกเป็นพิเศษ เพราะว่าลูกคนนี้นี่มันพิเศษซึ่งก็จริงนะเป็นพ่อที่ดีกว่าพ่อพระเอก100 เท่าได้ <laughs> เป็นพ่อที่ดีกว่าพ่อกอนเยอะอยู่นะครับ ยังเป็นห่วงลูกนะฮะยังมีการแบบ คอยอย่างอันนี้ เราจะได้เห็นตัวละครซินเวอร์โชว์ความสามารถมากๆในตอนที่สู้กับคุโรโร่หัวหน้ากลุ่มโจรเงามายาซึ่งตอนนั้นก็เท่พอแล้วยังจะมีฉากที่โคตรเท่คือต่อยไอ้ระดับ หัวหน้าหน่วยมด อย่างจีโต้ใช่ไหมโดนหมัดเดียวคือเละเป็น <laughs> เละเป็นโจ๊กเลยโอ้แม้แต่ฮันเตอร์ระดับแนวหน้าที่ติดตามเนเทโร่มามันยังสู้กันนานเลยนะคุณโมลาอุเนี่ยสู้กับจีโต้ไม่รู้ผลรู้อะไรสักทีว่าไงครับ
เอาแมวเข้าห้องหนูทำไม
เอาแมวมันเข้าห้องพี่มาแมวมันเข้าห้องพี่มา ไป
ก็พี่เอามันเข้ามาห้องหนูก่อน
มันแอบเข้าไปมันน่าจะ stealth พี่น่าจะดูไม่ทันแน่ๆ
เป็นไปไม่ได้
โอเคเนี่ย ซินเวอร์โซนิกคือเขาเก่งจริงๆนะฮะผมนี่ก็เก่งจริงๆอ่ะเดี๋ยวเผื่อคนดูย้อนหลังไม่เข้าใจพอดีก่อนที่ผมจะกด record พอดีผมไปเข้าห้องน้ำแล้วยายแจมนอนป่วยอยู่เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวจะแบบ จะ เหงาหงอยเปล่าเปลี่ยวเกินไปผมก็เลยแอบเอาลูกแมวไปวางไว้ในห้องนะฮะซึ่งพอเราเอา monster ไปปล่อยเนี่ยมันก็จะสร้างความวุ่นวายแล้วอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราก็รอดูผลเท่านั้นเองสักพักหนึ่งเท่านั้นเองฮะ6 นาทีเท่านั้นเองไอตัวนั้นก็สามารถแสดงเอฟเฟกต์จนยายแจมเอามาปล่อยคืนที่ห้องผมเมื่อกี้ โอเค อันดับ15ครับ มาจิครับโอเค ตัวละครตัวนี้คนชอบเยอะมากนะตั้งแต่ตอนที่โผล่มาเลย มาจิโคมาจิเนะนะครับ ใช้ความสามารถ stand เส้นด้าย <laughs> ไอ้นี่ยัง stand ไม่เลิก ใช้เนนเป็นเส้นด้ายที่มองไม่เห็นและก็มองเห็น ตอนที่เธอมาเย็บแขนให้ฮิโซกะนี่นอกจากเราจะเห็น moment ว่าฮิโซกะดูเหมือนจะชอบมาจิแล้วคนอ่านทุกคนก็ยังชอบมาจิกันด้วยนะฮะ เป็นคนที่ ซื่อสัตย์ต่อหัวหน้ามากๆนะครับซื่อสัตย์ในด้านทั้งหน้าที่และความรู้สึกนะครับ มันน่าจะแบบว่าด้วยความที่เธอน่ารักด้วยมั้งเพราะผมจำได้ว่าใน TV Magazine เนี่ยไอ้ผลโหวตตัวละครหญิงที่ชื่นชอบมาจิแม่งพุ่งสูงมากนะตอนนั้น อันดับที่14นะครับผมประธานเนเทโลนะครับไอแซคเนเทโลครับผม ตัวละครตอนตัวนี้นี่ตอนนั้นผมเคยพูดว่าไงนะในเวอร์ชันอนิเมะเก็บไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ใช่ไหมตอนงานศพอาจารย์เนเทโลถ้าในเวอร์ชันมังงะจะมีหนังสือโป๊วางอยู่ด้วยเพราะว่าของชอบแก แต่ในอนิเมะนี่ไม่มีนะเสียดายนิดนึง ก็เป็น hunter ที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุดใช่ไหมแบบ เก่งมากๆถ้าแบบตอนสมัยหนุ่มๆนี่โหจินตนาการความเก่งจะไม่ออกเลยเพราะแกเก่งโคตร ดังนั้นเนี่ยเราส่ง hunter ที่แกร่งมากๆไปสู้กับระดับราชาเราจะได้การต่อสู้ที่เดือดมากๆมาหนึ่งคู่นะฮะอันนี้เจ๋งจริงๆ คนนี้คือเก่งสมศักดิ์ศรีที่เราคิดว่าตัวละครตัวเนี้ยมันต้องเก่งมากๆซึ่งก็เก่งมากๆจริงๆเก่งตัวเท่าบ้าน อันดับ13ครับผมเลโอริโอนะครับผมเลโอริโอนี่เป็นหนึ่งในตัวละครหลักนะครับที่ จะบอกว่าไงดีคุณนึกถึงคุวาบาร่าในยูยูฮาคุโชผลงานเรื่องก่อนของอาจารย์แกที่คุวาบาร่าเนี่ย อุ้ยคุวาบาร่าเด่นกว่าด้วย อย่างน้อยเนี่ยหลายๆซีนคุวาบาร่ามาได้ show off เลโอริโอกูบาง บางมาก ตั้งแต่ตอนหลังสอบฮันเตอร์มาถามจริงๆทุกคนเห็นซีนที่มันต่อสู้แบบเท่ๆหรือสร้างความประทับใจหรือมีบทเด่นไหม ไม่มีเลยแกแกงมากอ่ะแต่มีซีนที่ผมแบบว่าก็ชอบอยู่คือตอนที่เขางัดข้อโชว์จำได้ไหมที่มันมีพี่บึกคนนึงเขาจะมางัดข้อแล้วมันงัดกับกอนไม่ได้เพราะกอนมันตัวเล็กไปไงมันจะงัดกันยังไงล่ะเลโอริโอเลยบอกงั้นเดี๋ยวฉันลงแทนเองนี่แล้วก็งัดโชว์ไงแล้ว ไอ้นายก็บอกพี่ชายนี่เก่งจริงๆเลโอริโอบอกสองคนข้างหลังยิ่งเก่งกว่านะเหรอนั่นแหละครับ บอกต่อยพ่อกอนเนี่ยอันนั้นก็เด็ดเลยโอเคต่อยพ่อกอนแล้วกอนบอกว่าก็เอ้ยอะไรนะแล้วพ่อกอนก็บอกว่าก็ยอมให้ต่อย นะเด็ดเลย แต่นั้นก็ดีนะครับ ตอนที่ออกมายืนด่าพ่อยืนด่าพ่อกอนใช่ใช่ใช่ อันดับ12ครับผมเนเฟลปิโต้ครับตัวละครที่หลายๆคนชอบมากเหมือนกันหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยพอเห็นเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกว่าอุ๊ยตัวละครเท่ดูดีมีสง่าราศีเจ๋งมากท่าทางจะเก่งมากปรากฏว่าพอฆ่าใครปุ๊บแล้วแม่งนั่งอุ้มหัวใครปุ๊บ ไม่ฉันเกลียดตัวละครตัวนี้ไม่อย่างเงี้ยแล้วสักพักหนึ่งก็กลับมาชอบเหมือนเดิมเพราะเราจะเริ่มเห็นว่าเอ้ยไอ้พวกทหารมดพวกนี้แม่ง บางตัวมันก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันนี่หว่ากลายไปว่าตอนนั้นคนหมั่นไส้ก่อนนะที่มันไปกระทำชำเราปีโต้แล้วไปยืนบีบคั้นเขาอยู่ได้ไอ้นี่มึงนี่อะไรอย่างนี้เลยนะฮะ เป็นตัวละครที่ทั้ง มีคนทั้งชอบทั้งเกลียดดีไซน์ดีมากนะตัวละครตัวนี้ เนเฟลปีโต้นะครับ เป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะฮะ แค่ว่าออร่าของมันก็ร้ายกาจมาก สุดยอดหนึ่งในตัวละครที่ โคตรเจ๋งแต่ถามว่าตัวละครตัวนี้แพ้ได้ไงครับเอ้า ก็กอนแปลงร่างสุดยอดฮะ พอดีกอนเพิ่งไปดูไออาเบะยาราไนก้ามาก็เลยแปลงร่างเป็นอาเบะ แล้วก็เลยยาราไนกะแล้วก็เรียบร้อยเลยครับปีโต้กลายเป็นเศษเนื้อเพราะกอนเก่งเกินไป อันดับ11นะครับผมบิสเกตครูเกอร์นะฮะหรือคุณบิสเกต นะครับ อาจารย์ของสองหนุ่มนะครับของกอนกับคิรัวนะครับเป็นตัวละครที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่า ปกติเนี่ยหลายๆการ์ตูนหลายๆเรื่องเวลาที่ตัวละครมันฝึกวิชาบางคนจะชอบข้ามไปเพราะว่ารู้สึกมันน่าเบื่ออะไรเงี้ยแต่อันนี้เนี่ยการสอนของบิสเกตมันสนุกมากนะครับในช่วงในภาคกรีดไอแลนด์นะแล้วก็พลังและร่างที่แท้จริงของบิสเกตนี่ก็เป็นที่ตราตรึงของหลายๆคนทำให้ตัดคำว่าสาวน้อยออกไปได้เลยนะครับ สุดยอดมากคุณป้าเอ้ย <laughs> คุณหนูบิสเกตเก่งมากๆอันดับ10เป็นไงอันดับ10นี่โหมาได้ไกลเหมือนกันคนนี้ชอบเลยนะครับคุราปิก้านะครับ <laughs> ความสามารถพิเศษแล้วคือเอาเข็มทิ่มขาตัวแล้วแปลงร่างเป็นคิรัวครับ โอเค <laughs> ชาแนก ชาแนกครับชาแนกแห่งกลุ่มโจรเงามายานะครับชาแนกริวเซนะครับ เน้นสายควบคุมนะฮะ ตัวละครตัวนี้นี่ แรกๆดูเหมือนจะจางๆหน่อยแต่ว่า มันก็ไม่จางนะตอนที่มันอาละวาดในงานยอกชินเราก็เห็นว่ามันก็เท่ดีนะDark Voice ใช่ไหมฮะเสียงที่ใช้ควบคุมผู้อื่นนี่แต่สุดท้ายตัวละครนี้ตายเนี่ยเศร้าตรงนี้แหละ บางคนเขาก็อุตส่าห์ชอบขนาดนั้นทำไมทำร้ายจิตใจกันตลอดเลยอย่าได้บอกว่าชอบนะอันนี้ผม ขอนอกเรื่องอีกนิดนึงนะครับอย่าได้บอกว่าชอบนะเหมือนตอนที่คนชอบตัวละครป้อนนะฮะหนู สาวน้อยน่ารักที่ปล่อยผึ้งอ่ะจำได้ไหมมีคนโหวตไปเยอะบอกน่ารักจังปล่อยผึ้งต่อยเขาทีอยากให้กลับมามีบทจังเลยอาจารย์ธงอาชีพบอกกูจัดให้ <laughs> ในภาคคิเมระแอนเนี่ยเขียนให้ปอนมามีบทด้วยกัน วิ่งหนีการไล่ล่าของพวกคิเมล่าแอนแล้วโดนไอ้มดตัวที่มันมีหนามๆอ่ะ มันเอาปืนยิงซะหัวกระจายไปหัวกระจายตรงส่วนปากส่วนคางไม่ติดกันแล้วก็ ไปแหวกล่างซะกระจายเป็นเศษเนื้อจับแดกแล้วก็บอกสะใจจังเว้ยนะ เป็นไงล่ะอย่าได้บอกว่าชอบตัวละครตัวนี้มากต่อหน้าอาจารย์แกอีกนะฮะ อย่างชาแนกนี่ชอบนักเลย <laughs> ตายคาชิงช้าไปเลยใช่ไหม <laughs> ใช่ป่ะมันตายคาชิงช้าส่วนกอนโทบี้ตายคาห้องน้ำนะครับห้องน้ำเดียวกับที่อาเบะยาลาไนก้านี่แหละเขาบอกในเมะไม่มีฉากนั้นอุ้ยดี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 มากดีมากดีมาก ดีมากดีมาก แม่ง <laughs> ทำร้ายจิตใจพวกกูมาก <laughs> เขาบอกในเมะไม่มีดีแล้วครับดีแล้วครับ มีคนบอกในเมะยังไม่ถึง ไม่เขาหมายถึงฉากปอนตาย ในเมะ ฉากปอนตายเนี่ยไอ้ภาคคิเมล่าแอนจบไปนานแล้วส่วนฉากชาแนกตายในเมะมันไม่มีอยู่แล้วเพราะมันยังไม่ถึง เขาหมายถึงปอนโดนชำแหละร่างเป็นเศษเนื้อ ในเมะถ้ามีมันก็เกินไป ฉากอันนั้นไม่มีแต่ว่าตายเฉยๆแต่ไม่ได้ตายโหดแบบในมังงะในมังงะเขาปลดปล่อยฮะ โอ้โหอันดับ9นะครับผมเฟตันนะโอ้กลุ่มโจรเงามายาเรามาเฟตันปอเตอร์นะครับ ตัวละครตัวนี้มันเท่มาตั้งแต่มันออกมาเลยอ่ะ ตัวละครเด็กตัวเล็กๆนะครับผมแสกกลาง ไม่ <laughs> เด็กบ้าเลยล่ะตัวละครพ่อหนุ่มรูปหล่อตัวเล็กๆนะครับแววตาเย็นชาไว้ผมแสกกลางโคตรเท่และเก่งด้วยขวัญใจแฟนๆใช่ครับผมพูดถึงรีวายแอคเคอร์แมน <laughs> เดี๋ยว ก็เฟตันผมก็ชอบมากนะเห็นดีไซน์ตอนแรกๆอ่ะ แล้วมีความรู้สึกว่ายังไงมันก็เก่งอ่ะแล้วมันก็เก่งสมใจเราด้วยนะครับ และยิ่งความสามารถตอนเขาใช้ที่แปลงร่างเป็นเพนแพ็คเกอร์ใช่ไหมโอ้เท่เท่มากเท่มาก ในมังงะจะเป็นแพนแพ็คเกอร์ป่ะ หรือเขาแก้เป็นเพนแพ็คเกอร์แล้ว เท่เท่ อันดับ8นะครับผมไคโตะหรือไคนั่นเองนะครับตัวละครที่โผล่มาตั้งแต่ตอนแรกตอนนู้นเลยนะครับ ที่สอนให้กอนรู้ถึงความน่ากลัวของ ต้นดงบีสงูนะครับ <laughs> ไม่ใช่ แล้ว ก็มีบทในภาคคิเมล่าแอนแล้วก็ อุ้ยคนดีใจมากครับชอบมากครับใครสุดยอดเท่มากครับอาจารย์ผมชอบมากขอให้มีบทเยอะๆนะครับแน่นอนครับเหลือแต่หัว แล้วก็ ไปเกิดใหม่เป็น ฮิเมล่าแอนผู้หญิงหน้ากระหน้าตัวประกอบนะครับก็น่าจะหมดแล้วล่ะใครกู ความสามารถเท่ด้วยนะเคซี่ปีเอโร่ใช่ไหม ตอนนั้น ต่อไปครับ อ๋อแต่ตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะเซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับหรือเปล่า moment ตอนอ่านบูมตอนนั้นใครยังจำได้มั่งครับที่มีอีเด็กที่มัน ด็อกแดกด็อกแดกแล้วไอ้ ที่เป็นคิเมล่าแอนและยังมีความทรงจำเดิมอยู่หน่อยนึงที่แบบว่าฉันจะปกป้องเลนะเองเลนะเลนะ อีเด็กนี่บอกไม่ใช่เขาไม่ใช่เลนะเขาชื่อใครพวกคุณตกใจพวกคุณดีใจหรือว่าพวกคุณ เฮ้ยอย่างงี้ไหม <laughs> คุณเซอร์ไพรส์หรือคุณเฮ้ยมันจะมีสองกลุ่ม ผมอยู่ในกลุ่มเฮ้ย เพราะว่าแม่งกลายเป็นตัวประกอบ ใครกูกลายเป็นตัวประกอบไปซะแล้ว อันดับ7โอ้มันต้องอย่างนี้สิครับ อันดับ7ครับผมอิลูมิโซนิกนะครับ ตัวละครตัวนี้นี่พี่ของคิรัวนะครับโผล่มาตอนแรกเนี่ยเป็นไอ เวอร์ชันกีตาลาเคิลก่อน แหมแล้วพอถอนแขมปุ๊บนี่ <laughs> กูว่าบางคนไปนอนได้แล้วล่ะจะเที่ยงคืนกว่านี่ มันถอนเข็มแล้วอ่ะ พอถอนเข็มปุ๊บนี่คือเท่เลย แล้วรักน้องนะครับแต่ไม่แสดงออก แสดงออกอีกอย่างหนึ่งแต่จริงรักน้องแล้วไม่ใช่รักแบบพี่น้องธรรมดารักแบบอยากครอบครองอยากบงการ นะฮะ เป็นตัวละครที่ดูเท่มากผมชอบตอนที่เขาโผล่มาจัดการกับไอ้พวก10ผู้เฒ่าอ่ะ เพราะตอนนั้นเขาวาดหน้าตาอิลูมิดูสวยเวอร์เลยนะครับ คุโรโร่จ้างมาเก็บ10ผู้เฒ่าตอนนู้นนะ เพื่อจะได้ยุติการต่อสู้ตรงนั้นด้วย อ้าวโหนี่พูดถึงก็มาเลยนะครับอันดับ6ครับ คุโรโร่ลูซิเฟอร์หรือคลอโรลูซิเฟอร์นะฮะที่เขาเขียนเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษแบบอ่านไม่รู้เรื่องนะฮะ ตัวละครตัวนี้เนี่ยอ้าวโหอาจารย์แกสุดยอดในเรื่องการออกแบบตัวละครจริงๆเนาะบางทีมันก็ดูมันจะเป็นแบบอะไรที่มันเรียบง่ายแต่มันจะดูดีมากๆอย่างพี่แกเนี่ยใส่เสื้อโค้ทฟู่ๆแล้วมีกางเขนกลับหัวเนี่ยเฮ้ยแต่มันเท่โคตรๆเลยว่ะแล้วเรารู้มันต้องเก่งมากๆความสามารถนี่บรรยายได้หลายหน้ากระดาษจนถึงขั้นต้องทำคลิปมาเลยทีเดียวนะครับ เกี่ยวกับโปรไฟล์ของคุโรโร่ลูซิเฟอร์นะครับสามารถไปย้อนดูได้เมื่อคลิปเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนี่แหละ ตัวละครตัวนี้นี่คือเท่มากๆแล้วก็ความเก่งนี่คือสมสาแก่ใจทั้งคนอ่านคนดูและก็สาแก่ใจฮิโซกะด้วยนะครับ อันดับ 5 ล่ะ เมลเอ็มนะครับ ราชามดซึ่งตอนแรกหลายๆคนจะมีความรู้สึกว่าไม่ชอบไอ้นี่มึงนี่มึงจะต้องเลวมากนะเนี่ยไอ้พวกคิเมล่าเอ็นเอ้ยที่ไหนได้แสดงว่า มันแสดงถึงความไร้เดียงสาของตัวราชาที่เพิ่งลืมตามาดูโลกได้ไม่นานด้วยแล้วก็เราจะได้เห็นว่ามันมีมุมอ่อนโยนแล้วมันก็ไม่รู้ตัวว่าสิ่งนั้นคืออะไร มีหัวจิตหัวใจครับเหมือนอย่างตอนอุนคิโอล่าบอกกับอิโนเอะว่าขอบใจนะที่ทำให้เราได้รู้จักคำว่าหัวใจ ส่วนนี้ก็ส่วนของเมลเอ็มจะเป็นขอบใจนะที่ทำให้ได้รู้จักกับคำว่าความรัก เฮ้ยแต่ผมว่ามันเป็นอะไรที่โรแมนติกมากนะเพราะว่าเป็นคนที่เกิดมาแบบว่าในสภาพแวดล้อมทุกอย่างนี่คือเหมือนจะส่งตัวเองให้คือจะต้องเกิดมาเป็นผู้ที่อยู่จุดสูงสุดของโลกนะครับแต่ว่าใน เขาเกิดมาในเวลาไม่นานแต่เขาก็ตายไปแต่ก่อนตายเนี่ยเขาได้พบกับความรักนะครับแม่เจ้าสุดยอดน้ำตาไหลด้วยตอนที่เราอ่านกันตอนนั้นน่ะ แม่งกลายเป็นโรแมนติกเฉยเลยภาคนั้นที่โหดมากๆโหดโคตรๆเลยคิเมล่าแอนสุดท้ายแล้วรู้สึกว่าไอ้นี่คือพระเอกของภาคคิเมล่าแอนนี่หว่าอย่างนี้เลยนะครับ สุดยอดสุดยอดอันดับ4เป็นไงครับกอนครับโอเคไปอันดับ3ครับผมฮิโซกะโมโร่นะครับหนึ่งในตัวละครที่เท่มากๆนะครับ แล้วก็ อยู่กับตัวละครเอกกันมาเป็นเวลานานมากๆเลยนะอันนี้ เหมือนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย moment ที่ผมชอบที่สุดของฮิโซกะนี่คือตอนภาคกรีดไอแลนด์ที่ร่วมมือกันนะครับร่วมมือกันสู้กับเลเซอร์แล้วแบบ ใครบอกหำดู อ๋อกรีดไอแลนด์ตอน <laughs> ไม่ใช่กรีดไอแลนด์ตอนที่กอนกับคิรัว ใช้คาถาลงมาหาคนที่ใช้ user ว่าคุโรโรลูซิเฟอร์ใช่ไหมครับ ในเมะมันเป็นยังไงนะเป็นแสงสว่างใช่ไหมส่วนในมังงะจะเป็นกรอบคำพูดบังหำนะครับแล้วช่องต่อไปเนี่ยกรอบคำพูดจะสูงขึ้นมามากๆและจะไม่เห็นหำฮิโซกะที่อยู่ข้างล่างให้เห็นว่าฮิโซกะตอนเนี้ยกำลังตั้งเดขึ้นนะครับตอนที่พูดถึงกอนกับคิรัวว่าแบบแหมพวกเธอสุกงอมน่ากินเหลือเกินแล้วก็หำโดขึ้นมา พวกเนี้ยไอ้พวกตัวละครชายนี่ตกใจหมดนะครับ <laughs> แม้แต่โกเรอินุบอกว่าไอ้โรคจิตนี่ใครนะส่วนป้าบิสเกตคือน้ำยายใหญ่ <laughs> ฉากนี้ เวรกรรมไม่ผมชอบตอนเขาร่วมมือกันสู้กับเลเซอร์นู้น อันนั้นชอบมากเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งมากพอได้มาอยู่พวกเดียวกันถึงแม้จะเป็นระยะเวลาสั้นๆแต่เราชอบตัวละครนี้เหลือเกินฮะ อันดับ2ครับผมคุราบิก้านะครับนี่เป็นตัวละครที่ คนรอให้มีบทเด่นเพราะว่าจริงๆนางเด่นมากในยอร์กชินไปแล้วใช่ไหมครับเฮ้ยเดี๋ยวพอใช้คำว่านางเดี๋ยวคนเข้าใจผิดอีก ถึงขั้นมีคนแบบถามเยอะมากว่าคุราปิก้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายในขณะที่ภาพปกเล่ม14เราเห็นว่ามันถอดเสื้อโชว์อยู่ แหละต้องบอกว่าพี่แกเนี่ย เด่นในภาคยอร์กชินก็บทหายไปช่วงคิเมล่าแอนก็เลยมาเด่นต่อในภาคทวีปมืดแต่เสียอย่างเดียวครับภาคทวีปมืดมันต้องหยุดชะงักลงนิดนึงครับก็เลยแบบว่า นี่เรายังรอดูอยู่เพราะว่าตัวละครตัวเนี้ยเท่มาก แล้วก็มีมิติแล้วก็รายละเอียดอะไรเกี่ยวกับตัวละครเนี่ยเยอะมากนะครับคนชอบมากๆนะอีกตัวหนึ่งนะครับ ลูกรักอาจารย์เลยนะครับคิรัวโซดิกนะครับไม่ใช่แค่ลูกรักอาจารย์ครับลูกรักแฟนๆฮันเตอร์ด้วยครับผมก็ชอบไอ้นี่มากที่สุด มันเป็นตัวละครที่การกระทำพฤติกรรมทุกอย่างในเรื่องเนี่ยมันถูกใจคนอ่านนะครับ มันไม่ได้แบบว่าจ๋าๆเกินไปแบบที่ว่าแบบขัดใจกูเหลือเกินมึงนี่มันเถตรงอย่างอะไรมันก็ไม่ใช่ ตัวละครนี้ค่อนข้างจะมืดๆนิดแล้วก็ การกระทำและคำพูดมันถูกใจและที่สำคัญคือเก่งด้วยนะครับ ตอนนั้นคือเก่งเก่งแบบมากๆเลยในตอนสอบฮันเตอร์เราเห็นว่าโอ้ไอเด็กนี่แม่งโคตรร้ายโคตรเจ๋งโคตรเก่ง ตอนไปทัวร์บ้านคิรัวอีกตัวละครนี้เนี่ย พระเอกตัวจริงของเรื่องยังได้เลยเพราะใครๆก็รักนะครับแม้แต่ผลโหวตตัวละครยอดนิยมอันแบบของอย่างเป็นทางการนะครับในไม่ว่าจะเป็นกี่ครั้งกี่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยคนก็โหวตคิรัวนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่คนรักมากๆผมก็ชอบมากนะครับ โอเค และสำหรับวันนี้นะครับกินเวลาพวกคุณทุกคนมาเยอะแล้ววันนี้เราขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ranking ของ Hunter x Hunter นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรีบเอาย้อนหลังไปลงให้ดูกันนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะฮะอาจจะเว้นช่วงไปนานหน่อยแต่ว่าเราจะมาเจอกันอีกแน่นอนนะครับใน ranking ซึ่งจะเป็น ranking ของอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูกันอีกทีเจอกันครับสวัสดีครับผม